เอาล่ะก่อนจะเริ่มผมขอแจ้งข่าวนิดนึง คือเนื่องจากคอมพิวเตอร์ของไอ้ฝ่ายที่ถือคิว list รายชื่ออนิเมะฮาร์ดดิสก์มันเจ๊ง เลยทำให้ต้องมาเรียงคิวรายชื่ออนิเมะใหม่ตั้งแต่ต้น โอ้โห แค่ได้ยินก็เริ่มรู้สึกทุกข์ใจละ เลยได้มาทำเรื่องนี้เพราะไม่มีเรื่องอื่นให้ทำแต่ไม่เป็นไร ผมเป็นเจ้าของช่อง ไม่ใช่คนถือสคริปต์เพราะงั้นช่างมัน อ่ะ เริ่มเรื่องกันเลย
時をかける
รวมสรุป Anirei ขอนำเสนอ Date A Bullet มือปืนรักแมวแล้วเป็นนางเอก เปิดมาเจอใครกันวะเอาแตรหรือเปล่าเจ้าของช่องหรือไม่ไม่รู้ไม่เป็นไร เพราะมันคนละเรื่องไอ้สัตว์ได้มีสตรีผมเงินในชุดทหารรักษาพระองค์กองพลเกียรติยศชาติยุโรปสีขาวสุดสง่าผ่าเผยคนหนึ่งนามว่าไวท์ควีนกำลังยืนรอใครบางคนให้มาหาคุณเธออยู่ที่โบสถ์แห่งหนึ่ง และคนที่คุณเธอรอคอยให้มาหาก็ไม่ใช่ใครอื่นใด เพลงมาโทคิสกิคุรุมิ เป็นเซเรสาวภูตพรายรหัส Nightmare จาก Date A Live ใครที่ยังไม่ได้ดูรวมสรุป Date A Live หรือไม่ได้ดูในเมะให้ไปดูกันมาก่อน เพราะในคลิปนี้ผมจะไม่ขอเล่าย้อนประวัติของคุณเธอ เดี๋ยวแม่งยาวเป็นชั่วโมง แต่จะขอสรุปความสามารถของคุณเธอให้ง่ายๆก็แล้วกัน อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ คุณเธอเป็นมนุษย์ที่ได้ไปทำพันธสัญญากับเซฟิล่าคริสตัลจนทำให้ได้พลังเหนือธรรมชาติมาครอบครอง แล้วกลายเป็นภูตวิญญาณสุดแข็งแกร่งหรือก็คือเซเรนั่นเอง โดยความสามารถของคุรุมิก็คือ Self Kill อย่าหาว่าผมอ่าน skill ผิดนะ เพราะขนาดคนพากย์ไทยมันยังอ่านสำเนียงไม่ถูกเลย โดยเป็นการยิงกระสุนทุกรูปแบบที่มีความสามารถในการควบคุมห้วงเวลาในแบบต่างๆออกมาได้ สามารถเรียกตัวเองจากไทม์ไลน์อื่นออกมาก็ยังได้ แต่ในภาคนี้จะไม่สามารถทำได้ เนื่องจากในตอนนั้น
เอ้าไหนว่ามึงจะไม่เล่าไงพี่
คุณเธอถูกตัวเองจากอีกไทม์ไลน์หนึ่งมาฆ่าทิ้งต่อหน้าพระเอก เพราะมองว่าอ่อนโยนเกินไป แถมพอได้มีโอกาสแอบออกมาเที่ยวกับพี่แก ก็ยังโดนลากให้กลับไปฆ่าเหมือนเดิม
โอ้โห ชีวิตบัดซบตั้งแต่ภาคก่อน
จนกระทั่งเมื่อมาถึงในเหตุการณ์ครั้งนี้ ที่จะนำพาเรื่องราวของคุณเธอ ไปสู่จุดเริ่มต้นของการเป็นนางเอกในภาค พอคุณเธอลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบกับ
ว้ายน้องแมวเมีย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 วปอกปอกปอกไอสัตว์นั่นไก่
โดยคุณเธอได้พบว่าตัวเองถูกส่งให้ตกลงมายังที่ไหนสักแห่ง ที่บรรยากาศรอบๆมีแค่โรงเรียนสไตล์คริสตจักรพร้อมกับเสียงประกาศว่า
บัดนี้ผู้เข้าร่วมคนสุดท้ายโทคิสกิคุรุมิได้มาถึงแล้ว เพราะงั้นโปรดเตรียมตัวไฟกันในอีก สามสิบ วินาที มาถึงปุ๊บลางไม่ดีปั๊บเกิดอะไรขึ้นวะ
ตัดภาพมาหลังจากที่เวลาผ่านไป สามสิบ วิก็ได้มีเหล่าเด็กสาวกำลังเข้าต่อสู้กันเองแบบจะเป็นจะตาย
บางคนก็เดสมอลเล่ไปแล้ว
โดยคนที่ออกมาเผชิญหน้ากับคุรุมิเป็นคนแรกก็คือ ซางาคุเระยุย เป็นนินจาสาวที่ได้ปรากฏตัวออกมาเป็นคู่ต่อสู้ของคุรุมิเป็นคนแรก โดยคุณเธอได้พยายามที่จะปามีดคุไนตรงไปที่ตัวของคุณเธอ แต่มีดทุกเล่มก็ได้ถูกกระสุนปืนของคุรุมิยิงปัดทิ้งไปได้อย่างแม่นยำตามด้วยการถูกยิงเข้าที่ไหล่ซ้าย จนทำให้คุณเธอต้องกลายเป็นฝ่ายที่ล่าถอยหนีไป ส่วนทางคุรุมิที่เป็นฝ่ายชนะ ก็ได้กลับไปเล่นกับน้องเหมียวเหมือนเดิม ช่วยไม่ได้นะ ก็คุณเธอเป็นทาสแมว แถมยังเล่นกันได้แค่แป๊บเดียวอีก เมื่อได้มีเด็กสาวคนหนึ่งกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณเธอ เพื่อที่จะหนีฝูงตุ๊กตาแอนนาเบลผมดำเลยทำให้คุรุมิจำเป็นจะต้องเข้าช่วยเหลือ ก่อนจะกลับมาชี้ปืนข่มขู่คุณเธอ ให้บอกข้อมูลเกี่ยวกับโลกใบนี้ โดยเด็กสาวผมสีเงินคนนี้
แม่งขายดีจังวะตัวละครหัวเงินเนี่ย
มีนามว่าฮิโกโรโมะฮิบิกิ เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกให้มาอยู่ในโลกแห่งนี้ด้วยเช่นกัน โดยคุณเธอได้อธิบายว่าพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ คือเหล่าเด็กสาวที่ถูกเรียกว่า Quasi Spirit หรือเรียกแบบง่ายๆ คือกึ่งภูต เป็นเหล่าเด็กสาวที่ถือกำเนิดจากเศษเสี้ยวของเซฟิราคริสตัลจากเหล่าเซเลในอดีตที่ได้เคยมีตัวตนอยู่ในโลกนี้ ส่วนถ้าหากอยากรู้ข้อมูล รายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ในภาคนี้มากขึ้น ก็สามารถพากันไปหาซื้อนิยายภาคนี้มาอ่านกันได้นะครับ เพราะผมจะเล่าแค่เนื้อหาในอนิเมะเท่านั้น โดยโลกที่คุรุมิและพวกฮิบิกิยืนกันอยู่ตอนนี้ เป็นโลกคู่ขนานที่อยู่ตรงข้ามกับโลกแห่งความเป็นจริง และเหตุผลที่ทุกๆคนจำเป็นจะต้องเข้าต่อสู้กันนั้น ก็เพราะไวท์ควีนหรือก็คือผู้หญิงเมื่อตอนต้นเรื่อง ซึ่งเป็นคนที่กำหนดกฎเกมนี้ขึ้นมา ได้บอกกับทุกคนว่าถ้าหากพวกคุณเธอสามารถเข่นฆ่าคู่แข่งทุกคน และมีชีวิตรอดเป็นคนสุดท้ายมาได้แล้วก็ จะทำให้ความปรารถนาของคนคนนั้นเป็นจริงได้หนึ่งอย่าง ไม่ว่าจะทั้งการกลับไปยังโลกที่จากมา คืนชีพคนที่ตายไปแล้วเสกเรือรบเรือดำน้ำรถถังยานเกราะปูถนนคอนกรีตส่งคนไปดวงจันทร์กูทำได้หมด
ยกเว้นบังคับให้ใครบางคนมันลาออก เพราะถ้าทำได้ตอนนั้นเจ้าของช่องคงไม่ได้อยู่ทำคลิปแล้วล่ะ ไอสัตว์พอเหอะกูเริ่มเสียวแล้ว
โดยเหตุผลที่ฮิบิกิได้มาเข้าร่วมเกมการเข่นฆ่าของไวท์ควีนก็เพราะคุณเธอมีความปรารถนาที่อยากจะคืนชีพเพื่อนคนสำคัญที่เสียไปกลับคืนมา และด้วยเหตุนี้เองฮิบิกิเลยได้ยื่นข้อเสนอ ขอให้คุรุมิมาร่วมมือกับคุณเธอ ในการจัดการกับทุกๆคน เพื่อที่จะให้ความปรารถนาของทั้งสองคนได้กลายเป็นจริง โดยถึงแม้ฮิบิกิจะไม่มีความสามารถในการต่อสู้ แต่คุณเธอก็มีข้อมูลของกึ่งภูตทุกๆคนที่อยู่ที่นี่อย่างละเอียดยิบ เดี๋ยวไล่มาทีละคนเลย คนแรกคือซางอาหมวยสายถึกผู้ที่ได้รับฉายาว่าบิสกิตสแมชเชอร์จากการที่สามารถบดขยี้ศัตรูทุกคนได้ราวกับขนมบิสกิต ถ้าหากมีตัวละครที่ฉายาว่า Tea Smasher ด้วยนี่
เตรียมตั้งโต๊ะดื่มชาสไตล์อังกฤษได้เลยไอสัตว์
คนที่สองคือ น้องยุยคนเมื่อกี้นี่แหละ เป็นคุโนอิจิหรือชิโนเบะหญิง อย่างถ่องแท้ไม่มีจักราระเบิดภูเขาเผาแขนไหม้จากนารุโตะมาผสม คนที่สามคืออิจิคาตะอิซามิ เด็กสาวผู้เชี่ยวชาญวิชาดาบคาตานะราวกับจบมาจากโรงเรียนนักดาบมิโกะ คนที่สี่คือทาเคจิตะอายาเมะสาวแว่นสุดน่ารักที่ได้เดี่ยงไปก่อนแล้วเป็นคนแรก
แม่งเอ้ยเสียดาย
คนที่ ห้า คืออิบูสกิพานี่หรือรู้จักกันในนาม Door Master หรือแปลเป็นไทย ปรมาจารย์ประตู
ไอสัตว์กระดอ
เป็นเด็กสาวกึ่งภูตที่มีความสามารถในการควบคุมตุ๊กตา ให้ออกมาเป็นทหารกล้าตายของตัวเองได้ คนที่ หก คือฮิโกโรโมฮิบิกิหรือก็คือคุณเธอนั่นแหละ เป็นกึ่งเซเลเด็กสาวผู้มีความสามารถที่เรียกว่า King Killing หรือกษัตริย์สังหาร เป็นการแลกเปลี่ยนสิงสู่ร่างกายกับใครก็ได้เป็นเวลาครึ่งวัน ยิ่งหากคุณเธอสามารถแสดงพฤติกรรมได้เหมือนกับเจ้าของร่างจะยิ่งสุดยอดเข้าไปใหญ่ ในฉบับนิยาย skill แลกเปลี่ยนร่างกายของคุณเธอนั้นอย่างโหด แต่พอมาอยู่ในเมะแม่งเอ้ยลูกกูกลายเป็นตัวโจ๊ก ส่วนคุรุมิก็เกริ่นนำไปตั้งแต่ต้นเรื่องแล้ว และคนสุดท้ายคือ ไวท์ควีนที่นานๆทีจะมาเข้าร่วมในเกมสุดโหดของตัวเอง ตอนนี้ก็ไล่ชื่อกันมาครบแล้ว มาร่วมมือกันเถอะ ส่วนในตอนสุดท้ายจะได้ฆ่ากันเองไหมค่อยมาว่ากันอีกทีคุรุมิที่ได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจพร้อมกับการแนะนำตัวละครซะเสียของแบบนั้นมา ก็ไม่มีทางเลือกนอกเสียจากต้องตอบตกลงเท่านั้น เพราะคู่ต่อสู้คนต่อไปมาหาถึงที่และสองได้ทำการบุกเข้ามาต่อสู้กับคุรุมิ จนสามารถทุบคุณเธอให้กระเด็นตกลงไปในโรงยิม แล้วได้มาเผชิญหน้ากับดอลมาสเตอร์ โดยคุณเธอได้ยื่นข้อเสนอให้คุรุมิเปลี่ยนใจทิ้งฮิบิกิมาร่วมมือกับคุณเธอแทน เพราะคุณเธอนั้นดูมีประโยชน์มากกว่ายายตัวโจ๊กนั่นอีก พอได้ยินแบบนั้นคุรุมิก็ได้ถามกลับไปว่า หากสามารถชนะเกมนี้ได้ ความปรารถนาของเธอคืออะไร ดอลมาสเตอร์ที่ได้ยินก็ตอบกลับไปอย่างมั่นใจว่า
อยากจะมีบ้านขนมแสนอร่อยเป็นของตัวเอง และได้เล่นกับตุ๊กตาทุกๆวันไม่มีเบื่อ
โอ้โห ความใฝ่ฝันฟันผุคุรุมิที่ได้ยินก็ได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอของดอมาสเตอร์ เพราะคุณเธอไม่ได้ทำตัวเน่าเฟะถึงขั้นที่จะทำลายสิ่งที่เคยสัญญาเอาไว้ครั้งหนึ่งแล้วหรอกนะ ใช่แล้ว เหมือนกับความปรารถนาของคุณเธอ ที่ไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม จะต้องต่อสู้กับทุกคนในโลกนี้และโลกอื่นๆ จะต้องเข่นฆ่าหลายหมื่นชีวิต หรือแม้แต่จะต้องตายไปสักกี่ครั้ง ขอแค่ได้กลับไปพบหน้ากับชายที่คุณเธอรักมากที่สุดคนนั้นอีกครั้งก็ยังดี และเพื่อที่จะทำให้ความต้องการของคุณเธอได้กลายเป็นจริง ขอให้ดิฉันได้แนะนำตัวเองใหม่อีกครั้ง ในวินาทีนั้น ดนตรีสุดไพเราะประจำตัวของคุณเธอได้ดังขึ้นมา ก่อนจะปรากฏเซิร์ฟเคลียร์หรือ background stand นาฬิกาขนาดใหญ่ที่หายไปนาน เสียงหัวเราะที่เหมือนกับเสียงเช็ดกระจกที่ไม่ได้ยินมาตั้งแต่คลิปแรกของช่องนี้ พร้อมกับการประกาศนามของคุณเธอขึ้นมาอีกครั้ง โดยนามของสตรีในชุดโกธิกผู้นี้ก็คือโทคิสกิคุรุมิ มหาภูตในตำนานลำดับที่ สาม เซเลแห่งภัยพิบัติเงาและกาลเวลา ผู้ที่แม้แต่โชคชะตาก็มิอาจจะหยุดยั้งคุณเธอได้ดอมาสเตอร์ที่ได้รับรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของคุรุมิก็ได้เริ่มเกิดวิตกหวาดกลัวขึ้นมาในทันที ก่อนจะสั่งให้เหล่าตุ๊กตาทั้งหลายพุ่งเข้าไปโจมตีที่ตัวของคุณเธอ แต่ทุกการโจมตีของเหล่าตุ๊กตาก็มิอาจที่จะต่อกรกับ skill ซัฟเคียของคุรุมิได้เลยแม้แต่น้อย ก่อนที่หลังจากนั้นคุณเธอจะใช้กระสุนทรายหยุดเวลาแล้วเดินอ้อมไปที่ด้านหลัง เพื่อที่จะเผด็จศึกดอลมาสเตอร์ โดยก่อนที่คุรุมิจะจัดการกับน้องตุ๊กตา คุณเธอก็ได้บ่นพึมพำออกมาว่า พลังเซเลของคุรุมิเหมือนกับพลังของไวท์ควีนไม่มีผิด หลังจากนั้นไม่นาน น้องอาหมวยซางก็ได้เข้ามาขัดจนทำให้ดอลมาสเตอร์สามารถหนีรอดไปได้ และไม่ได้มีแค่คุณเธอที่มาอยู่ที่นี่ยุยกับอิซามิก็ปรากฏตัวออกมาด้วยเช่นกัน เพียงแต่อิซามิมาเพื่อที่จะแก้แค้นดอลมาสเตอร์ที่ได้ไปฆ่าเพื่อนของคุณเธออายาเมะน้องแว่นที่เดี้ยงไปแล้ว ยังจำได้ปะตัดมาดูทางดอลมาสเตอร์ที่กำลังพยายามวิ่งหนีอยู่ ก็ได้มาเผชิญหน้ากับไวท์ควีนแบบไม่ทันตั้งตัว โดยคุณเธอได้อธิบายกับน้องดอว่าเหตุผลที่พลังซาฟเคียวของคุรุมิสามารถตื่นขึ้นมาในโลกคู่ขนานแห่งนี้ได้นั้น ก็เพราะคุณเธอได้รับรู้ความจริงว่าในโลกนี้จะไม่สามารถใช้พลังได้เต็มที่เหมือนกับโลกแห่งความเป็นจริง เลยทำให้คุณเธอพยายามมองหาช่องโหว่ในการเรียกคืนพลังของตัวเองกลับมาได้จนสำเร็จ และเพื่อเป็นรางวัลให้แก่ความโง่เขลาสบประมาทของน้องดอมาสเตอร์ไวท์ควีนได้ทำการยิงปลิดชีพน้องแกจนสลายหายไป เหลือไว้เพียงเศษเซฟิล่าคริสตัลเอามาไว้ส่องดูนางเอกเล่น ย้อนกลับไปในอดีตครูมิเคยมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งสมัยที่ยังเป็นมนุษย์อยู่
อุ้ยสมัยนั้นคุณเธอน่ารักน่าหยิกจังแฮะ
เพลงมา
ช่องเอ่ยช่องงามมารามแท้และตะลึง
ชื่อยามาอุจิซาวะ
โอ้คนเพื่อนก็น่ารักไม่แพ้กัน
เพลงมา
ครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอที่งดงามทุกคราที่ได้มองเซลล์สมองมันจดจาง
แม่งเอ้ยเรื่องไม่ถูกใจเย็นไอ้คนภาคระงับตัณหาคนเองก่อน
โดยตลอดช่วงเวลาที่คุณเธอได้ใช้ชีวิตในฐานะมนุษย์กับเพื่อนคนสำคัญของคุณเธอนั้นมันทำให้คุณเธอมีความสุขมากๆเสียอย่างเดียวคืออดมีแฟนจบแม่งเอ้ยเสียบรรยากาศหมดตัดกลับมาในช่วงปัจจุบันที่แห่เข้ามาตีกันอย่างเมามันครูมิสามารถทำให้ยุยบาดเจ็บอีกรอบจนทำให้ต้องถอยหนีออกไปอีกครั้งได้
นี่คุณเธอเป็นแมลงวันเหรอครับมาปุ๊บไปปั๊บ
สางทุบอิซามิรอยกระเด็นก่อนจะหันมาบอกกับคุรุมิว่า
ที่ตอนนี้ยังไม่อยากจะสู้กับเธอเพราะฉันอยากจะเก็บเธอไว้เป็นคนสุดท้าย
น้ำเสียงดูน่าไว้ใจมากแล้วค่อยกลับเข้าไปสู้กับอิซามิอีกรอบปล่อยให้ฮิบิกิที่อยู่ๆก็หายไปเฉยกลับมาพาคุรุมิออกไปซ่อนตัวหลบภัยที่ห้องเรียนจนสุดท้ายคุณเธอก็สามารถเอาชนะอิซามิลงได้แล้วหลังจากนั้นสางก็ได้พบกับยุยโดยคุณเธอได้บอกว่าตอนนี้ไวท์ควีนได้ทำการเข้าร่วมเกมแล้วฉะนั้นพวกเราควรจะหยุดพักรบไปตบกับควีนกันก่อนตกลงปะเออตกลง
ง่ายดีเนาะ
ตัดมาทางคุรุมิและฮิบิกิที่พากันสามารถหนีรอดมาพ้นทั้งสองคนได้พากันรำลึกถึงเรื่องราวในอดีตโดยฮิบิกิได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เพื่อนของคุณเธอต้องมาตายเพราะต้องถูกทรยศหักหลังอยู่ผิดที่ผิดเวลาทั้งทั้งที่ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยแต่กลับต้องถูกฆ่าตายอย่างไร้เหตุผลและเพราะแบบนั้นคุณเธอถึงอยากที่จะชนะและคืนชีพเพื่อนที่ตายไปกลับคืนมาให้ได้
หน้าคุณเธอเหมือนเอะใจอะไรสักอย่าง
พอหลังจากรำลึกอดีตกันเสร็จก็พากันออกมาเดินเล่นข้างนอกแล้วได้มาพบกับน้องเหมียวอีกครั้ง
วายน้องเหมียวเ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 มียว
และผลจากการที่ได้เล่นกับน้องแมวนี่เองเลยทำให้คุณเธอได้รู้ความจริงก่อนจะเปิดฉากยิงใส่ฮิบิกิจนบาดเจ็บเอ้ายิงน้องทำไมอะความจริงแล้วแมวสีขาวที่อยู่กับคุรุมิคือฮิบิกิตัวจริงที่ได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นแมวและฮิบิกิตัวปลอมที่อยู่ตรงหน้าของคุณเธอก็คือไวท์ควีนคุณเธอได้ทำการเปิดฉากเข้าโจมตีไปที่ตัวของคุรุมิจนเกือบจะสามารถจัดการกับคุณเธอได้แต่ก็ถูกซางกับยุยเข้ามาขัดขวางได้ทันเวลาจนทำให้คุรุมิสามารถแบกฮิบิกิหนีรอดไปได้โดยก่อนที่ทั้งหนึ่งคนกับหนึ่งน้อนจะหนีไปไวท์ควีนสามารถยิงถูกที่ข้อเท้าหน้าของฮิบิกิจนทำให้คุณเธอได้เห็นความทรงจำบางอย่างก่อนจะกลับเข้ามาทำการต่อสู้กับซางและยุยซางโดนคุณเธอกระหน่ำยิงไปที่กลางตัวสี่ห้านัดจนหมดสภาพทางด้านยุยที่ได้พยายามใช้วิชานินจาชิจิโฮกิโยจิยะในการกักขังไวท์ควีนไว้ในวงแหวนเพลิงก็ดันถูกคุณเธอใช้กระสุนโมสนิมในการสลับที่กับดาบที่คุณเธอได้โยนทิ้งออกไปจนสามารถยิงยุยทิ้งได้สำเร็จโดยก่อนยิงก็มีฉากหลอนขนลุกโผล่ออกมาให้เห็นนิดนึงผีแน่นอนเชื่อกู
บางทีก็สงสัยนะว่าเสื้อผ้าสีขาวของพวกคุณเธอเวลาใส่ไปสู้กันทำไมมันไม่เคยเปื้อนสักครั้งเลยวะ
ตัดมาทางคุรุมิที่กำลังใช้กระสุนดาเลตในการย้อนเวลาบาดแผลของฮิบิกิให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมก็ได้ยินเสียงประกาศเรียกให้คุณเธอไปพบกับควีนที่โบสถ์ในทันทีโดยระหว่างที่กำลังเดินไปที่โบสถ์คุรุมิก็ได้บ่นพึมพำถึงสิ่งที่คุณเธอเคยเป็นเป้าหมายดั้งเดิมที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นจะต้องมีเวลามานึกถึงคนอื่นไม่จำเป็นจะต้องมีมิตรแท้แม้ว่าจะต้องสูญเสียตัวตนของตัวเองไปสักกี่ครั้งก็ตามซึ่งมันก็เป็นแค่สิ่งที่เคยคิดเอาไว้เท่านั้นจนเมื่อเธอได้มาพบกับสิ่งที่เรียกว่าความรัก
อุ๊ยมือคุ้นๆ
มันทำให้คุณเธอได้รู้ว่าตัวเองยังคงมีความรู้สึกอยู่อยากจะกลับไปสัมผัสความรู้สึกที่แสนจะอบอุ่นจนน้ำตาต้องไหลรินออกมาแบบนั้นอีกครั้งและเพื่อที่จะให้ความปรารถนาได้กลายเป็นจริงก็ต้องรอดูกันต่อไปเมื่อคุรุมิได้เดินมาถึงที่โบสถ์ก็ได้มาเผชิญหน้ากับไวท์ควีนอีกครั้งเหมือนกับเมื่อตอนต้นคลิปคุรุมิได้ทำการเปิดฉากใช้พลังซาเพียวในการบุกเข้าไปโจมตีที่ตัวของอีกฝ่ายไวท์ควีนได้ทำการเปิดฉากใช้พลังลูคีฟูกัสไม่ใช่โฮโลปซิคอนในการที่จะจัดการกับคุรุมิจนเมื่อคุณเธอกำลังจะสามารถเอาชนะคุรุมิได้ไวท์ควีนก็ได้เฉลยตัวตนที่แท้จริงให้คุรุมิได้รู้ว่าคุณเธอก็คือยามาอุจิซาวะเพื่อนสนิทคนสำคัญที่คุณเธอได้ฆ่าไปเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตส่วนเหตุผลที่คุรุมิทำแบบนั้นและทำไมถึงได้มากลายเป็นไวท์ควีน
ตีกันเสร็จเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
คุรุมิได้กลับมาตั้งตัวใหม่ก่อนจะทำการเข้าต่อสู้กับซาวะอย่างมหาแสนสูสีดูเดือดเผ็ดมันกระหน่ำระหาสายกระสุนถล่มโบทลายหน้าต่างพังเก้าอี้
จนสภาพไม่น่าจะกลับมาซ่อมให้เป็นเหมือนเดิมได้แล้ว
จนในที่สุดเมื่อไวท์ควีนที่กำลังเก๊กท่ารอจะ headshot คุรุมิอยู่ก็ดันเกิดพลาดท่าโดนกระสุนดาเลตที่คุรุมิยิงออกไปก่อนหน้านี้พุ่งย้อนกลับขึ้นมาโดนที่กลางหลังของคุณเธอจนสุดท้ายก็ได้กลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้หลังจากที่การต่อสู้ยุติลงทั้งสองคนได้มานั่งและนอนปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันต่อจากนี้จะเป็นการสปอยเนื้อหาจากในนิยายมานะครับผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับใครที่ไม่อยากจะฟังก็สามารถข้ามไปได้เลยนะครับย้อนกลับไปตอนที่ยังเคยเป็นมนุษย์คุรุมิเคยถูกสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับสัตว์ประหลาดเข้ามาจู่โจมคุณเธอแต่ก็ได้ผู้หญิงในชุดเปล่งแสงคนหนึ่งเข้ามาช่วยได้ทันเวลาโดยผู้หญิงคนนั้นมีชื่อว่าทาคามิยะมิโอะที่ได้บอกว่าตัวเองเป็นพันธมิตรแห่งความยุติธรรมที่มาเพื่อกำราบเหล่าสัตว์ประหลาดที่ถูกเรียกว่าภูตและเพื่อที่จะสามารถจัดการกับพวกมันทั้งหมดได้มิโอก็ได้มอบเซฟิล่าคริสตัลเพื่อเปลี่ยนคุรุมิให้กลายเป็นเซเลแล้วบอกกับคุณเธอว่าให้ใช้พลังนี้ในการกำจัดสัตว์ประหลาดภูตทั้งหมดเพื่อที่จะปกป้องเหล่าคนที่สำคัญของคุณเธอเหมือนกับสาวน้อยเวทมนต์นั่นแหละครับจนเมื่อมาถึงตอนที่คุณเธอสามารถสังหารสัตว์ประหลาดภูตตัวล่าสุดได้สำเร็จมันก็ได้ทำให้คุรุมิเกิดรู้สึกสิ้นหวังขึ้นมาในทันทีเมื่อภูตตัวนั้นคือสาวะเพื่อนสนิทของคุณเธอที่กำลังนอนหมดลมหายใจอยู่บนพื้นแล้วกำลังถูกมิโอช่วงชิงเศษเซฟิล่าคริสตัลไปจากร่างของคุณเธอโดยมิโอก็ได้เฉลยอธิบายให้คุรุมิได้ฟังว่าแท้จริงแล้วคุณเธอเป็นเซเล ภูตต้นกำเนิดที่ตั้งใจจะหลอกใช้คุรุมิให้ไล่ล่าเหล่าสัตว์ประหลาดภูตพวกนั้นที่ล้วนแล้วแต่ถูกสร้างขึ้นมาจากฝีมือของคุณเธอเพื่อที่จะนำมาใช้ในการปรับแต่งเซฟิล่าคริสตัลที่ยังไม่สมบูรณ์นั่นเองและเมื่อคุรุมิได้รับรู้ความจริงว่าเหล่าสัตว์ประหลาดภูตทั้งหมดที่คุณเธอฆ่าล้วนแล้วแต่เคยเป็นมนุษย์มาก่อนเลยทำให้คุณเธอเกิดสติแตกถึงขั้นต้องใช้กระสุนดาเลตในการระงับความเครียดที่เกิดขึ้นมาฉับพลันซึ่งมันก็ได้ผลกว่ายาระงับประสาทอีกก่อนที่หลังจากนั้นมิโอจะทำการลบความทรงจำของคุรุมิแล้วส่งคุณเธอไปทิ้งไว้ในยุคของพวกชิโดในอีกสามสิบปีข้างหน้าหลังจากที่คุรุมิฟื้นขึ้นมาและยิงกระสุนดาเลตเพื่อนำเอาความทรงจำเดิมกลับขึ้นมาได้คุณเธอก็ได้ตัดสินใจที่จะรวบรวมพลังจากการกลืนกินเหล่ามนุษย์เพื่อที่จะใช้กระสุนยอดเบ็ดในการย้อนเวลากลับไปแก้แค้นมิโอและช่วยซาวะเอาไว้ให้ได้แต่เนื่องจากมนุษย์นับหมื่นชีวิตที่คุณเธอกลืนกินเข้าไปมันยังไม่มากพอที่จะสามารถย้อนเวลากลับไปเมื่อสามสิบปีก่อนได้เลยทำให้คุณเธอจำเป็นจะต้องทำตามคำแนะนำที่โซโนงามิรินเนะหรือที่รู้จักกันดีคือแฟนทอมได้เสนอมาให้คือการไปกลืนกินชายผู้ที่เป็นแหล่งรวบรวมพลังงานอันมหาศาลของเหล่าเซเลเอาไว้และเขาก็ไม่ใช่ใครอื่นใดนอกเสียจากบักพระเอกฮาเลมเหนือมนุษย์อิซึกาชิโดแม่งเอ้ยคิดถึงมึงชิบหายแต่การที่คุณเธอได้มาพบกับชิโดมันทำให้ความรู้สึกของคุณเธอต้องเปลี่ยนไปเลยได้มาจบลงที่นี่ส่วนทางด้านซาวะที่ได้ถูกคุรุมิฆ่าคุณเธอเกิดความรู้สึกที่ไม่อยากจะตายและไม่ยอมรับว่าถูกเพื่อนรักของตัวเองเป็นคนฆ่านั่นเลยทำให้คุณเธอได้ไปทำพันธสัญญากับร่างโคลนที่ถูกทิ้งของคุรุมิจนกำเนิดใหม่ขึ้นมาเป็นไวท์ควีนเพื่อที่จะแก้แค้นคุณเธอแต่เมื่อซาวะได้กลับมาพบกับคุรุมิอีกครั้งคุณเธอก็เริ่มที่จะเกิดลังเลขึ้นมาเพราะรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าทำไมคุรุมิถึงจำเป็นจะต้องฆ่าซาวะและรู้ว่าคุรุมิต้องรู้สึกผิดมากแค่ไหนที่มือต้องมาเปื้อนเลือดของเพื่อนรักที่คุณเธอไว้ใจที่สุดเมื่อครั้งที่ยังเป็นมนุษย์โดยซาวะก็ได้กล่าวกับคุรุมิเป็นการปิดท้ายว่าฉันจะเป็นกำลังใจให้แก่ความรักของคุณคุรุมิตลอดไปนะคะขอโทษจริงๆนะคะก่อนที่หลังจากนั้นซาวะจะสิ้นใจลงไปต่อหน้าคุรุมิหลังจากที่ออกมาจากโบสถ์คุรุมิก็ได้พบกับฮิบิกิที่ได้กลับมาเป็นคนเหมือนเดิม เดี๋ยวก่อนจะยิงทำไมเนี่ยตอบดิฉันมาคุณเป็นศัตรูหรือศัตรูคะโอ้โหทางเลือกกำกวมก็ฉันไงฮิบิกิแมวสีขาวที่คุณลูบหัวลูบไล้ซะแบบน่ารักมุงมิง เฉียดหัวฉันอีกแล้วหลังจากที่พากันสนทนาเสร็จคุรุมิก็ได้ตัดสินใจที่จะหาวิธีในการกลับไปยังโลกเดิมของคุณเธอโดยมีฮิบิกิติดล่ามแหมาด้วยแต่กว่าที่พวกเขาจะได้กลับไปก็ล่อไปแล้วเจ็ดเล่มเป็นไอดอลได้ด้วยนะอือหือชาตินี้จะได้กลับไหมเนี่ยจบการรวมสรุป ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อตอนต้นคลิปนั่นแหละครับว่าคอมพิวเตอร์ของฝ่ายจัดการอนิเมะเขามีปัญหาเลยทำให้ต้องมาจัดการทั้งหมดใหม่แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเลยทำให้ยังสามารถลงคลิปรวมสรุปเรื่องต่อไปได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปรวมถึงไปกด sub ที่อีกช่องหนึ่งกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ